ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยละกันปุ๊กลุกฝนทิพย์คนนี้นะฮะนอกจากจะสวยแล้วยังใจบุญแบบไม่เอาหน้าอีกด้วยครับ
ยกตำแหน่งนางเอกใจบุญให้นางเอกผิวเข้มปุ๊กลุกฝนทิพย์ไปเลยจ้า เพราะล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจกับทีมข่าว EX ในเรื่องที่ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อน ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากว่า 4 ปี เธอได้หักเงิน 10% จากรายได้ทั้งหมดในแต่ละเดือน บริจาคให้กับคริสตจักรที่เธอไปเป็นประจำ เพื่อนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่ยากไร้ และที่ทำลงไปไม่ใช่เพราะอยากเอาหน้าหรืออยากได้รับคำชมอะไร แต่เป็นเพราะอยากตอบแทนสังคมบ้าง หลังได้รับโอกาสมากมายทั้งงานทั้งเงินจากวงการบันเทิงค่ะ
แต่เป็นสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ คือเราก็เลยตัด 10% ของรายได้เราทั้งหมดอะค่ะให้กับโบสถ์แล้วก็โบสถ์เนี่ยจะเอารายได้ส่วนนี้ค่ะไปมอบให้กับน้องๆที่เขาไม่มีเงิน ไม่มีทุนการศึกษา ไม่มีเงินในการใช้ชีวิต หนูรู้สึกว่าชีวิตหนูสูงขึ้นทางเดียวอะหนูมีความเชื่อว่าเวลาหนูอธิษฐานนะหนูได้รับการอวยพรทุกครั้งแล้วก็อธิษฐานเราการอธิษฐานของเรามันอาจจะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากได้ละครที่ดีอยากมีโอกาสได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่เราอธิษฐานพระเจ้าก็ตอบเราเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นคือหนูว่าหนูได้รับสิ่งดีๆมากขึ้นตามที่หนูได้อธิษฐานที่มันยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเรามีทำบุญอื่นนอกจากนี้ไหม
ก็มีทำทานค่ะแล้วก็มีส่วนตัวแล้วหนูว่า คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นบุคคลที่เราต้องดูแลเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะซื้อรถให้คุณแม่เพราะว่าคุณแม่ใช้รถเก่ามานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอถามถึงเรื่องของหนุ่มๆ สาวปุ๊กลุกอุบเงียบบอกว่าตอนนี้ขอโฟกัสที่งานละครเป็นหลัก เพราะปีนี้นะคะมีบทบาทแปลกใหม่เข้ามาให้ได้พิสูจน์ฝีมือ จึงทำให้เธอต้องตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นกับการทำงานมากกว่าเรื่องความรักค่ะ
ตรงนี้นะหนึ่ง
โฟกัสแต่กับเรื่องงานแบบนี้ไม่แปลกใจเลยนะฮะถึงไม่เคยเห็นภาพหลุดของปุ๊กลุกไปกินข้าวกับหนุ่มๆคนไหนนะครับ